สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนกันยายนเฉพาะครึ่งหลังนะคะครึ่งหลังกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกันย์คนลัคนาราศีกันย์จะมีความยุ่งมีความเหนื่อย มีความวุ่นวายนะคะ เพราะว่ามีอะไรเข้ามาหล่นทับ งานเข้ามาเยอะสิ่งต่างๆเข้ามาถาโถมให้ต้อง แก้ไขแก้ปัญหา อันนี้เป็นจุดสำคัญสำหรับคนลัคนาราศีกันย์นะคะ ทีนี้คนลัคนาราศีกันเนี่ยนะคะจะต้องจัดระเบียบการใช้จ่ายเงินดีๆเพราะก็เป็นช่วงที่เราอาจจะใช้จ่ายเงินค่อนข้างที่จะเยอะนะคะในในครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคะแล้วก็ตัวเราเองเนี่ยก็พยายามตั้งใจอะนะคะมุ่งมั่นหาเงินแต่รายจ่ายก็จะมีมาตลอดก็ระวังคนมาหยิบยืมเงินด้วยนะคะระวังการใช้จ่ายเงินผิดประเภทเงินที่ไม่สมควรจะจ่ายก็จะไปจ่ายอย่างเงี้ยต้องระวังบริหารจัดการดีๆรวมทั้ง เงินทองก็อาจจะใช้จ่ายไปกับสุขภาพร่างกายได้ด้วยเช่นกันสำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยนะคะเข้ามาเนี่ยคุณก็จะต้องแก้ไข นะคะอย่ามองผ่านเพราะว่ามันก็จะมีทางแก้ทางออกอยู่นะคะไม่ใช่ว่าไม่มีถ้าคุณมองผ่านไปเนี่ยนะคะบางทีมันก็อาจจะ กลายเป็นปัญหาที่ใหญ่โตทีหลังได้นะคะเพราะฉะนั้นอะไรเข้ามาแล้วมองเห็นว่าเป็นปัญหาต้องรีบแก้นะคะ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์ครึ่งเดือนหลังก็มองดูว่า จะเป็นช่วงที่คุณอาจจะ เอ่อ เหมือนกับมีความรักที่ไม่ได้เปิดเผยนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงเอยใครเนี่ยก็ต้องระวัง หรือความรักคุณก็อาจจะไม่ได้เด่นอะไรมากนะคะอาอาจจะมีปัญหามีความเขาเรียกว่ามีความเครียดแฝงนะคะมีความไม่พอใจอะไรบางอย่าง อยู่เบื้องหลัง อันนี้ก็ต้องระวัง ถ้ามีอะไรที่ไม่เคลียร์ไม่ชัดก็ต้องเคลียร์กันต้องพูดกันต้องเปิดอกนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกันอย่าปล่อยผ่านทุกอย่าง มีปัญหาอะไรเราต้องเคลียร์ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณก็จะเครียดยาวนะคะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ทำให้คุณเครียดคุณต้องหาเวลาเคลียร์หาเวลาพูด มันจะอึดอัดและมันจะไม่สบายใจนะคะอันนี้ก็เป็นดวงชะตาของคนลัคนาราศีกันครึ่งเดือนหลังส่วนเรื่องการงานเนี่ยนะคะการงานนี้มองเห็นว่างานเนี่ยมันค่อนข้างดีในปีนี้นะคะ แต่ว่างานของคุณน่ะ ในช่วง ระยะเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดว่ามันจะต้องมีการปรับปรุงอ่ะ มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าแตกขยายสาขาหรือแตกแขนงสิ่งที่จะต้องทำใหม่อาจจะต้องมีการรื้อการปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะทำ หรือว่าอาจจะมีโปรเจกต์อยู่ในหัวอยู่แล้วของคุณนะคะแต่มันก็จะเริ่มมองเห็นรูปเห็นร่างขึ้นมามากขึ้น ก็ค่อยๆทำนะคะอย่ารีบร้อน ให้เราตั้งสติดีๆก่อนให้รอบคอบแล้วเราก็จะไม่ต้องเสียเงินเสียทองเยอะนะคะอันนี้ก็เป็นคำทำนายครึ่งเดือนหลังของคนลัคนาราศีกัน ทีนี้นะคะเราจะถามไพ่ยิปซี ถามเพิ่มเติมนะคะอาจจะขอถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เชื่อมต่อไพ่ ยิปซีนี้ว่าจะชี้แนะอะไรให้กับคนลัคนาราศีกันขอช่วยบอกด้วยนะคะว่าคนลัคนาราศีกัน จะได้รับคำชี้แนะอย่างไรนะคะขอช่วยบอกด้วยนะคะขอองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยบอกด้วยนะคะ ระวังการใช้อารมณ์ ระวังการตัดสินใจอะไรรวดเร็วนะคะอย่าใจร้อนอย่าโกรธง่ายต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีๆเนี่ยนะคะแล้วก็ใช้จิตใจที่เมตตาอ่อนโยนในการแก้ไขแก้ปัญหาอะไรต่างๆนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะราบรื่นนะคะ แล้วสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณเห็นว่ามันเป็นปัญหาให้คุณก้าวออกไปนะคะ แสดงว่าปัญหาของคุณเนี่ยพอคุณเห็นชัดปุ๊บคุณอาจจะโกรธหรืออาจจะมีความไม่สบายใจมีความเครียดเขาแนะนำให้มีความเมตตามีความ ใจเย็นอ่อนโยน แล้วก็ตัดจบปัญหา move on เลยนะคะเพราะฉะนั้น อะไรก็ตามที่เกิดปัญหาให้คุณคิดพิจารณาดีๆรอบคอบแล้วเดินออกจากปัญหานั้นได้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำดีๆจากไพ่ยิปซี สามใบของคนลัคนาราศีกันก็หวังว่าเป็นแนวทางเป็นประโยชน์ก็ขอให้ทุกท่านตั้งสติใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรอย่าทำนะคะอันนี้จะเป็นจุดที่ดี แต่ที่ จุดดีเนี่ย ก็คือคุณจะสามารถจบปัญหาต่างๆได้นะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ